สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ช่องปอมคนมองข่าวได้มีการโพสต์ข้อความลงในชุมชนช่อง YouTube โดยได้มีการโพสต์ข้อความที่ว่า สวัสดีจำเลย คนแจวเรือได้อธิบายให้คุณฟังหรือเปล่า ว่าการตัดพยานกลุ่มญาติถึง7ปากโดยประมาณมีผลทำให้คดีมีความรวดเร็วขึ้นในชั้นสืบพยานยังผลให้ปลายทางแห่งคดีถึงวาระสิ้นสุดเร็วขึ้นมาก ระยะเวลาที่คุณและคนแจวเรือของคุณต้องการยืดลากยาวจะไม่ยาวยืดอีกต่อไป กระชับวงล้อมเข้าสู่การสืบพยานหลักฐานอื่นโดยไม่ชักช้า อุดทุกช่องทางอันไม่ก่อประโยชน์ตามแนวทางการต่อสู้ด้วยความชำนาญอย่างชาญเชี่ยว อย่างไรก็ตามคุณไม่ต้องกังวลเรื่องการตัดพยานกลุ่มญาตินะครับ เพราะหากมีความจำเป็นในทางคดีณเวลาใดสามารถนำพยานกลุ่มนี้ปากใดๆขึ้นเบิกความตามความเหมาะสมและความสำคัญในแนวทางอันเป็นสาระสำคัญในคดีได้ทุกเมื่อ เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมโดยเร็วเพื่อรับผลในการกระทำครับจำเลย ดุลพินิจอัยการหรือโจทก์ตัดพยานกลุ่มญาติสัญญาณกระชับพื้นที่ รวบตึงทางคดีเข็มนาฬิกาจะถึงจุดหมายเร็วขึ้น หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่าการยึดมั่นคำให้การของคนคนเดียวที่ครอบคลุมทุกประเด็นดีกว่ามีพยานเยอะแล้วเสี่ยงจะโดนซักค้านจากอีกฝ่ายจนพยานให้การขัดกันเองดังนั้นการที่มีพยานมากๆไม่ได้เป็นผลดีเสมอไป ครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าแม่สาเตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดีให้การได้ครบถ้วนโดยไม่จำเป็นต้องใช้พยานแวดล้อมอื่นๆให้ยืดยื้อทำให้การพิจารณาคดีเดินหน้าได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น ภาวนาให้เป็นอย่างที่เราคิดกระชับขึ้นคดีจะได้จบเร็วได้คนร้ายเร็วขึ้น นี่คือสิ่งที่ฝ่ายจำเลยตื่นเต้นโหยหาอย่างโหยหวนตั้งแต่เมื่อคืน แอดส่งข่าวได้สุดยอดถึงกระดองใจมากรักแอดที่สุด เด็ดยอดจิตชนิดขาดรุงริงมากแอดสุดยอดเกินคำบรรยาย ยินดีด้วยนะจำเลยเวลาของนายเหลือมอีกไม่นานไม่ต้องเสียเวลามาลากกันยาวอีกแล้วนะคนเจเรือ ถือเป็นข่าวดีกับฝั่งผู้สูญเสียแต่คงเป็นข่าวที่จะบีบรัดหัวใจจำเลยที่เครียดอยู่แล้ว ต้องกลับคิดหนักแทบจะไม่เหลือหนทางให้สู้ได้เลย บ่งบอกให้เห็นการทำงานของทีมท่านอัยการว่าสุดยอดขั้นเทพเลยว่ามีความพร้อมทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นพยานเอกสารพยานบุคคล พยานวัตถุพยานผู้เชี่ยวชาญ หรือนิติวิทยาศาสตร์แน่นและมีน้ำหนักจนยากที่ฝั่งจำเลยจะแก้ต่างได้แน่ๆสุดยอด คนแจวเรือบอกอะไรจำเลยมั่งเปล่าครับถ้าไม่ได้บอกมาอ่านที่แอดบอกได้นะครับแอดอธิบายได้ชัดเจนจำเลยเข้าใจได้ทันทีไม่มีอ้อมค้อมไม่มีหมดเม็ดแต่เผ็ดเข็ดฟันแหละครับ รับให้ได้ก็พอ ป่านนี้จำเลยยังนอนหลับสบายดีอยู่ไหมนอติ่งทั้งหลายน่าจะกัดลิ้นตายไปตามๆกันทีมงานฝ่ายโจทก์ลึกล้ำมาก แอดมินก็สุดยอดกันค่ะ รวบตึงก็ดีค่ะตาเราจะเป็นหมีแพนด้าอยู่แล้ว ลุ้นรอวันศาลตัดสินคดีมา2 ปีเต็มน้องจะได้รับความยุติธรรมสักที เกมนี้อัยการสุดยอดค่ะ ใช่เลยครับคุณป้อมพูดมีเหตุผลมีน้ำหนักทุกคำพูด FC จำเลยยังมีอีกเยอะที่ตามืดตาบอดและโอนเงินลงเชื่อให้มันอย่างต่อเนื่อง ดูจากแค่เมื่อคืนช่องมอดอขึ้นไลค์มีคนเข้าไปกดไลค์ให้เกือบหมื่นแสดงว่ายังมีควายกันอยู่เยอะสมองคงจะเหมือนที่คุณสันดาเอาสมองหมามาใส่แทนคนพวกนี้ติดคุกไวๆดีสืบไวจบไวไปอยู่ในคุกจะได้หากินหลอกคนไม่ได้กันอีกควายจะได้ฉลาดขึ้นบ้าง อัยการท่านมองไปตอนจบแล้ววัตถุพยานและนิติวิทยาศาสตร์พร้อมจะทำให้จำเลย และทีมเรือแจว จะกามค้างพูดไม่ออก มาถึงขนาดนี้แล้ว FC ฟังอัดกรยังเชื่อว่าพระเอกบริสุทธิ์ถูกกลั่นแกล้งเงือดสมองหลาย เต่างอยสิจำเลยร้องเต้นเต่างอยน่ะไม่ใช่เต่างอยนะ ฮ่าฮ่ารอคุกหรือไม่ก็จุดๆจำคำที่ผบ.ตร.บอกว่าให้ฆาตกรนอนหลับให้สบายคุณได้สบายแน่ๆถึงเวลาที่คุณต้องชดใช้ให้กับน้องชมพู่แล้ว สะใจค่ะทุกคำโดนใจใครหลายๆคนเห็นมันดีใจกันใหญ่ที่แม่สาถูกตัดพยานหารู้ไหมภัยกำลังจะมาเยือนมัน อัยการถามพยานโจทก์พยานตอบตัวจำเลยใหญ่ คงอยากตอบอยากแถเต็มที่จิตใจคงหวาดหวั่นกลัวความจริงเปิดเผยตู่ไม่น่าเอาเรือแจวพวกนี้เลย แค่แม่น้องชมพู่คนเดียวไอ้จำเลยก็หนาวไปถึงขั้วหัวใจ คาดว่านัดต่อไปคงต้องเตรียมผ้านวมไปด้วย ทุกอย่างที่คุณป้อมคนมองข่าวเล่ามามีตรรกะของความถูกต้องทั้งเหตุและผล คนแจวเรือเหนื่อยแล้วน้ำเชี่ยวมากผู้โดยสารที่รับส่งไม่มีคุณสมบัติของมนุษย์ ที่มีคุณธรรมจริยธรรมไม่มีหิริและโอตตัปปะ บอกอะไรไปไม่น่าเป็นผล ในขณะที่คนแจวเรือแถลงการผู้โดยสารยังแย้งคนแจวเรืออยู่ ความเครียดจะทำลายตัวมันเอง เรามองแบบนี้แต่ฝ่ายจำเลยมันมองอีกแบบ รวบตึงคำนี้ชัดเจนค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ถูกใจอีช้อยยิ่งนัก